สำหรับวิดีโอวันนี้นะครับ เราจะพยายามจะอธิบายนะครับคอนเซปต์ของความต่อเนื่องนะครับของฟังก์ชันนะครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า continuity นะครับนั่นเองนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างนะครับกราฟนะครับของฟังก์ชัน y เท่ากับ fx นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับก็คือเราสามารถที่จะอธิบายมันได้ด้วย เส้นโค้งนะครับอยู่บนระนาบ xy นะครับ สมมติว่าเส้นกราฟของเราหน้าตาอย่างนี้นะครับ เส้นสีแดงนะครับ บนช่วงนะครับเริ่มที่0นะครับแล้วก็ไปจบที่ค่าจำนวนจริงสักค่าหนึ่งนะครับคำถามก็คือว่ากราฟตัวนี้นะครับ ต่อเนื่องไหมนะครับ จากรูปนะครับ เห็นชัดๆใช่ไหมครับว่ากราฟอันนี้ไม่ต่อเนื่องใช่ไหมครับ ไม่ต่อเนื่องเพราะว่าเราจะเห็นว่ากราฟของเราเกิดการจัมใช่ไหมครับการกระโดดข้ามใช่ไหมครับจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนั้นนะครับ ก็เป็นจุดที่ทำให้ฟังก์ชันของเราเนี่ยนะครับ ไม่ต่อเนื่องนะครับ ภาษาอังกฤษของคำว่าไม่ต่อเนื่องนะครับ ก็คือคำว่า discontinuity นะครับ ก็คือจุดนั้นเกิดการจัมนะครับ การก้าวกระโดดนะครับ เสร็จแล้วมาดูตัวอย่างที่2นะครับ เรามีกราฟนะครับบนระนาบ x y เหมือนกันนะครับ เริ่มต้นเป็นเส้นโค้งนะครับ วิ่งมานะครับ ปรากฏว่ามีรูนะครับโหว่อยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วนิยามค่าของฟังก์ชันนะครับ ที่จุดที่โหว่เป็นจุดทึบตรงนั้นนะครับคำถามเดียวกันครับ กราฟตัวนี้ต่อเนื่องไหมนะครับ ก็เห็นได้ชัดอีกเหมือนกันนะครับ ลักษณะของฟังก์ชันที่เริ่มมีรูนะครับ หรือมีการกระโดดนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้นะครับจะไม่ต่อเนื่องที่จุดดังกล่าวนะครับ ก็คือจะเกิด discontinuity นะครับ ลักษณะในเคสนี้นะครับ เราจะเรียกจุดนะครับที่ ฟังก์ชันเนี่ยไม่ต่อเนื่องนะครับ ว่าตรงนี้ว่าเป็น removable discontinuity นะครับ point นะครับ ทำไมถึงเรียกว่า removable ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเรานิยามดีๆนะครับไอ้จุดที่โหว่เนี่ยแทนที่จะนิยามว่ามันเป็นจุดทึบที่อยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเกิดเราเลื่อนจุดทึบมาปิดช่องโหว่นะครับ ฟังก์ชันของเราก็จะต่อเนื่องใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเคสที่ 2 ก็ไม่ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วมาดูเคสที่ 3 นะครับ เราสามารถวาดกราฟนะครับ โดยที่ไม่ต้องยกปากกาขึ้นใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่า เส้นกราฟตัวนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องใช่ไหมครับ เพราะเราสามารถวาดมันได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องยกปากกาหรือดินสอขึ้น เพราะเราจะเห็นว่าตัวอย่างที่ 3 นะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนั่นเอง นะครับ ทีนี้จากทั้ง 3 ตัวอย่างเนี่ยเราก็พยายามที่จะหาไอเดียนะครับว่าเราจะอธิบายนะครับว่าฟังก์ชันของเราเนี่ยมันต่อเนื่องเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราก็จะต้องอาศัยนะครับ นิยามของเรื่องลิมิตนะครับที่เราได้เรียนมาแล้วในหัวข้อก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วนิยามของลิมิตนะครับเราถูกนิยามผ่านตัว epsilon delta ใช่ไหมครับค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อยหนึ่ง นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปเป็นคอนเซปต์ให้ฟังว่าปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดฟังก์ชันของเรามันต่อเนื่องนะครับ เราจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ลองดูตัวอย่างนะครับ สมมุติว่านะครับ เรามี ระนาบ x y นะครับ มีแกน x แกน y นะครับ เสร็จแล้วมาพิจารณานะครับกราฟนะครับบนช่วงปิดใด ๆนะครับ ช่วงปิดใด ๆนะครับ ที่อยู่บนแกน x นะครับ เราจะกล่าวว่า ฟังก์ชันนะครับที่เรามีนะครับ สังเกตนะครับว่ากราฟที่เพิ่งวาดไปเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะครับ เสร็จแล้วเราหยิบจุดมาซึ่งเป็นจุดที่อยู่ในภายในนะครับของ interval หรือว่าช่วงที่เราพิจารณานะครับ จุดภายในนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า interior point นะครับ เราจะกล่าวว่าตัวฟังก์ชันนะครับ f นะครับมันต่อเนื่องนะครับที่จุดภายใน นะครับหรือ interior point นะครับ ของ ภายในช่วงปิดที่เราพิจารณานะครับ สมมุติว่า interior point ตัวนี้นะครับ เรียกมันว่า c ก็แล้วกันนะครับ ก็ตามรูปนั่นคือค่า c นะครับ เราจะเห็นว่า ฟังก์ชันของเรานะครับจะต่อเนื่องนะครับที่จุด c ซึ่งเป็นจุดภายในช่วงนะครับ ช่วงปิดที่เราพิจารณานะครับ ก็คือก็ต่อเมื่อนะครับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c นะครับ จะต้องมีค่าเท่ากับฟังก์ชัน f คำนวณค่าที่จุด c นั่นเองนะครับ ซึ่งในทางปฏิบัตินะครับ ถ้าเกิดเรายังจำได้นะครับลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c นะครับ ก็คือจะหาค่าได้ก็คือลิมิตทั้งทางซ้ายทางขวาจะต้องเท่ากันใช่ไหมครับ เราหาค่าได้ ทีนี้กลับไปดูตัวอย่างนะครับ 2 ตัวอย่างแรกว่าทำไม ฟังก์ชันของเราถึงไม่ต่อเนื่องที่จุดดังกล่าวนะครับ ค่า c คือตรงนั้นใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่านะครับค่าของ fc นะครับได้เป็นค่าค่าหนึ่งใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะบอกว่าฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ต่อเนื่องที่จุด c เราจะต้องได้ว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c จะต้องมีค่าเท่ากับฟังก์ชันที่จุด c ใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาพิจารณานะครับลิมิตของฟังก์ชันตัวนี้เข้าใกล้ c ด้านขวานะครับทางบวกนะครับ ปรากฏว่าแน่นอนนะครับจากกราฟนะครับมีค่าเท่ากับ fc จริงๆ แต่ว่านะครับ ค่า fc ตัวนี้ไม่เท่ากับลิมิตของ f(x) ใช่ไหมครับ เมื่อ x เข้าใกล้ c ทางด้านลบนะครับ ใช่ไหมครับเพราะกราฟส่วนล่างตัวนั้นนะครับนั่นคือบอก นะครับลิมิตทางด้านลบ เพราะนั้นแน่นอนลิมิตซ้ายนะครับไม่เท่ากับลิมิตขวา เพราะนั้นลิมิตหาค่าไม่ได้นะครับ เพราะนั้นไอ้ที่กล่าวว่าลิมิต f(x) x เข้าใกล้ c นะครับเท่ากับ fc ก็คือไม่จริงนะครับไม่เท่ากัน เพราะนั้นเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ฟังก์ชันของเราก็เลยไม่ต่อเนื่องที่จุด c นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูเคสถัดไปนะครับ เคสที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 ที่เราบอกว่ามันเป็น removable discontinuous ใช่ไหมครับ ลองพิจารณานะครับลิมิตของ f(x) นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ c นะครับ ลิมิตของตัวนี้หาค่าได้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเท่ากันนะครับ ก็คือเท่ากับ L นะครับจากรูปนะครับ แต่ว่าค่าของฟังก์ชัน นะครับที่จุด c แน่นอนนะครับจากกราฟนะครับ ไม่เท่ากับ L นะครับอยู่คนละที่กันนะครับ เพราะนั้นเกิดเหตุการณ์นี้ก็คือลิมิตนะครับไม่เท่ากับค่าของฟังก์ชันคำนวณค่าที่จุด c ดังนั้นฟังก์ชันตัวนี้ก็เลยไม่ต่อเนื่องใช่ไหมครับที่จุด c นะครับ ถัดมาแต่ตัวอย่างที่3นะครับตัวอย่างที่เราบอกว่ามันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องใช่ไหมครับเพราะว่ากราฟของเราสามารถวาดได้โดยที่ไม่ต้องยกปากกาขึ้นนะครับจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นจุดใดๆที่อยู่บนกราฟนะครับค่าของลิมิตเท่ากับค่าของฟังก์ชันเสมอนะครับเพราะนั้นกราฟก็เลยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง หลังจากที่เราให้นิยามนะครับของการต่อเนื่องของจุดที่อยู่ภายในช่วงปิดที่เราพิจารณานะครับเดี๋ยวเรามานะครับพยายามอธิบายนะครับความต่อเนื่องนะครับที่จุดที่เป็นจุดขอบนะครับ หรือถ้าจะให้ดีนะครับจุดขอบภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า boundary point นะครับ ถ้าให้ดีน่าจะเป็นจุด end point นะครับหรือจุดปลายช่วงนะครับ end point C ทีนี้เราจะเห็นว่าช่วงปิดของเรามีปลายช่วงทางด้านซ้ายแล้วก็ปลายช่วงทางด้านขวานะครับเดี๋ยวเราพิจารณาจุดปลายช่วงนะครับทางด้านซ้ายก่อนนะครับ ดูกราฟนะครับ สมมุติเรามีระนาบ x y นะครับเสร็จแล้วเราก็จะมีช่วงที่เราพิจารณานะครับช่วงปิดนะครับ จุดด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาพิจารณานะครับว่ากราฟของเราถ้าต่อเนื่อง ที่จุดขอบนะครับด้านซ้ายนะครับหมายความว่ายังไง นะครับในที่นี้ c ของเราก็คืออยู่ตรงนั้นนะครับ เสร็จแล้วเราจะกล่าวว่าฟังก์ชันตัวนี้ต่อเนื่องที่จุด c นะครับ เลียนแบบนะครับนิยามข้างต้นก็คือจะบอกว่า limit นะครับ หรือความฟังก์ชันตัวนี้นะครับต่อเนื่องที่จุด c ซึ่งเป็นจุดปลายช่วงทางด้านซ้ายนะครับ ก็ต่อเมื่อนะครับ limit นะครับของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c ใช่ไหมครับแต่ทีนี้จากกราฟเราจะเห็นว่าไม่มีกราฟทางด้านซ้ายของจุด c ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นลิมิตนะครับที่หาได้คือลิมิตทางด้านขวานะครับจะต้องมีค่าเท่ากับค่าของฟังก์ชันที่จุด c นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือความต่อเนื่องที่จุดขอบนะครับทางด้านซ้ายก็คือจะต่อเนื่องที่จุดขอบทางด้านซ้ายก็คือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c ในทิศบวกนะครับเท่านั้นนะครับมีค่าเท่ากับค่าของฟังก์ชันที่จุด c นั่นเองครับ ทีนี้ก็น่าคิดว่าเอ๊ะแล้วในกรณีไหนที่ฟังก์ชันของเราจะไม่ต่อเนื่องครับที่จุดปลายช่วงทางด้านซ้ายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือสมมุติเรามีกราฟลักษณะนี้นะครับ มีช่วงปิดนะครับ เสร็จแล้วกราฟของเราเป็นลักษณะนี้ก็คือเป็นจุดโปร่งนะครับ ที่จุดปลายช่วงแล้วก็มีเส้นเชื่อมมา เสร็จแล้วค่าของฟังก์ชันนิยามเป็นจุดทึบนะครับ เกิดการจ้ำใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่า ลักษณะนี้คล้ายๆกับ removable discontinuous ใช่ไหมครับ ก็คือที่จุดโปร่งนั้นคือค่าลิมิตใช่ไหมครับ แต่ที่จุดทึบคือค่าของฟังก์ชันนะครับ เราจะได้ว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c ทางด้านขวาใช่ไหมครับ ไม่เท่ากับ ฟังก์ชัน fc ค่าของฟังก์ชันที่จุด c นะครับ เพราะนั้นเราจะเห็นว่ากราฟตัวนี้ก็คือไม่ต่อเนื่องที่จุดปลายช่วงที่ด้านซ้ายนะครับ ถัดมานะครับคล้ายๆกันนะครับ เราพยายามจะให้นิยามของความต่อเนื่องที่จุดด้านขวานะครับ จุดปลายช่วงด้านขวานะครับ เราลองมาดูกราฟนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ก็คือเรามีแกน y แกน x นะครับ เสร็จแล้วเราก็พิจารณานะครับช่วงนะครับบนแกน x นะครับ เสร็จแล้วเรามีกราฟลักษณะนั้นนะครับ เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะครับ เสร็จแล้วจุดปลายช่วงของเราจุด c คืออยู่ด้านขวานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับ ที่ฟังก์ชันของเราต่อเนื่องที่จุด ปลายช่วงทางด้านขวานะครับ ก็คือค่าของลิมิตของ f(x) นะครับ เราจะเห็นว่า ไม่มีกราฟด้านขวาของจุด c ใช่ไหมครับ เพราะนั้นลิมิตที่เราหาได้ก็คือลิมิต x เข้าใกล้ c ทางด้านซ้ายนะครับ หรือทางในทิศลบ จะต้องมีค่าเท่ากับฟังก์ชันที่จุด c นะครับ ถ้าเกิดเงื่อนไขนี้จริงนะครับ เราจะได้ว่าฟังก์ชันของเราต่อเนื่อง นะครับ ที่จุดขอบด้านขวานะครับ แล้วก็ในทำนองกลับกันนั่นคือนิยามนะครับ ของความต่อเนื่องที่จุดปลายช่วงทางด้านขวานั่นเอง นะครับ แล้วก็ ทั้งหมดนะครับที่พยายามอธิบายไปนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับถ้าเกิดกราฟของเราเกิดการจ้ำนะครับ มีช่องโหว่มีรูนะครับ เราจะได้ว่าฟังก์ชันของเราก็คือจะไม่ต่อเนื่องที่จุดดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้น